Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chill Life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดาค่ะ อี พี นี้นะคะเรามาอยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญที่จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในชีวิตคนธรรมดากันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้แขกรับเชิญแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะพี่ข้าว โอเคค่ะ พี่ข้าวมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยังไงในคำว่าคนธรรมดาค่ะ
เอ่อสำหรับพี่พี่คิดว่าการเป็นคนธรรมดาของพี่ก็คือเราไม่ได้ทำทุกอย่างให้ออกมา perfect ตลอดเวลาเราอาจจะมีพลาดบ้างอาจจะทำไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้บ้างหรือตัดสินใจพลาดบ้างในบางทีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมแล้ว ในชีวิตประจำวันของพี่ข้าวเนี่ยอะไรคือสิ่งเล็กๆที่ทำให้พี่ข้าวเนี่ยมีความสุขบ้างคะ
สำหรับพี่มันคือการที่พี่ได้ทำสิ่งที่ชอบค่ะอย่างเช่นแบบว่าวันนี้พี่อาจจะได้กินอาหารที่ชอบแค่นี้พี่ก็ happy แล้ว
อื
ใช่
ม แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างไหมคะในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
อ่าก็สำหรับพี่ตรงนี้พี่คิดว่ามันคือการที่เอ่อเรารู้สึกว่าแต่ละวันเราอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นว่าเอ้ยวันนี้เราทำงานบ้านคนเดียวเสร็จหมดเลยหรือเอ้ยวันนี้เราดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วนะอะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกว่า
อืม
อ่าถ้าวันนี้เราทำอันนี้ได้แล้ววันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง
แล้วพี่ข้าวเคยเจอเหตุการณ์เล็กๆที่สร้างแรงบันดาลใจใหญ่ๆให้เราบ้างไหมคะแบบที่เราแบบประทับใจจนทำให้เกิดแรงบันดาลใจ
อืมจริงๆก็มีมีค่ะคือ
อืม
เอ่อช่วงที่พี่ไปฝึกงานเนาะที่โรงแรมที่หนึ่งก็แล้วกัน เอ่อช่วงนั้นคือพี่รู้สึกว่าพี่หมดไฟไปเลยคือรู้สึกว่าพี่ทำอะไรไม่เก่งเลยด้วยความที่งานที่ไปฝึกกับสิ่งที่เรียนมามันอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เนาะก็เลย
อืม อ่า เข้าใจ
รู้สึกว่ามันมันเหนื่อยมากๆนะตอนนั้นทีนี้พอมันหมดไฟมากๆเนาะแต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งเหมือนแขกที่เข้ามาพักอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาคุยด้วยเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราทำงานได้ดีมากเลยนะ
อืม
พี่ก็รู้สึกว่า เอ้ยในวันแย่ๆแบบเนี้ยยัง ยังมีคนที่แบบเขายังเห็นว่าเห็นสิ่งที่เราทำยัง
อืม
appreciate กับความพยายามของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นความรู้สึกที่ว่า เราลองมองหาเรื่องดีๆในในวันที่มันแย่ๆบ้างดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะใช่
อืมเป็นประสบการณ์ที่ดีอ่ะเออถือว่าก็แบบเหมือนเวลาเราท้อแล้วเราเออยังไงก็แบบมีคนให้กำลังใจเรา
ใช่
อ่ะ
ใช่
อ่าแล้วเวลาที่พี่ข้าวรู้สึกหมดกำลังใจอะไรที่ช่วยดึงพี่ข้าวให้ลุกขึ้นมาได้ค่ะ
อืมอันนี้พี่ส่วนตัวจริงๆมีหลายอย่างแต่ว่ารู้สึกว่าที่มันที่มันทำให้พี่มีแรงมากที่สุดน่าจะเป็นเพลงของศิลปินที่ชอบค่ะใช่
เป็นกำลังใจเล็กๆของเรา
ใช่
ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ข้าวคิดว่าแรงบันดาลใจนี้แตกต่างจากกำลังใจยังไงคะ
อืม สำหรับพี่พี่คิดว่าแรงบันดาลใจคือมันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำมัน จริงๆมันเป็นความรู้สึกข้างในแบบว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราเราอยากทำมันแบบนี้จริงๆแต่ว่ากำลังใจมันจะเป็นเอ่อสิ่งที่ทำให้เรามีแรงเนาะมีแรงที่จะทำถึงเราจะไม่ค่อยอยากทำหรือเราจะหมดแรงทำมันแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ ต่อไปนะคะ ในเส้นทางชีวิตของพี่ข้าวที่ผ่านมาเนี่ย มีช่วงไหนที่แรงบันดาลใจแบบ เปลี่ยนทิศทางชีวิตของพี่ข้าวบ้างคะ
น่าจะเป็นตอนที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากเรียนภาษาให้ให้มากกว่านี้อยากรู้ได้หลายภาษากว่านี้เนาะ
ค่ะ
เอ่อด้วยความที่ตอนนั้นพี่เรียนเพิ่มมาหนึ่งภาษาเนาะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเอ้ยเรารู้เพิ่มมาหนึ่งภาษาเราโลกเรายังเปิดกว้างขนาดนี้ถ้าเรารู้มากกว่านี้โลกเรามันจะกว้างขนาดไหนใช่
อืม ค่ะ มีอะไรที่พี่ข้าวเคยทำสำเร็จเพราะแรงบันดาลใจเป็นตัวขับเคลื่อนไหมคะ
ก็น่าจะเป็นการตัดสินใจเรียนภาษาค่ะหมายถึงว่าพี่ รู้รู้มากขึ้นกว่าเดิมจริงๆพี่คิดว่ามันก็นับว่าสำเร็จแหละเนาะเพราะว่าด้วยความที่
อืม
ตอนเลือกสายตอนมปลายเนาะเพื่อนๆส่วนมากก็เลือกเรียนวิทย์คณิตกันแต่ พี่น่าจะเป็นไม่ไม่กี่คนที่ชอบภาษามากๆแล้วก็อยากรู้เกี่ยวกับมันมากๆก็เลย ตัดสินใจเลือกเรียนภาษา ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะแล้วก็คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะแล้วพี่ข้าวคิดว่าคนธรรมดาเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ไหมคะ
อืมพี่คิดว่าในในด้วยความที่เป็นคนหลายๆคนเนาะมันก็จะมีจุดเด่นหรือว่าจุดเฉพาะตัวที่ต่างกันพี่คิดว่า เหมือนหลายๆคนก็สามารถแบบว่าหยิบเอาแต่ละจุดของแต่ละคนเอามาแบบว่าเป็นเป็น point ในการแบบว่าใช้พัฒนาตัวเองหรือว่าแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งพี่ข้าวได้เล่าเรื่องของตัวเองให้กับคนรุ่นใหม่ฟังเนี่ยอยากฝากแรงบันดาลใจอะไรให้เขาบ้างคะ
อืม อันนี้พี่คิดว่าพี่อยากพูดถึงเรื่องการรู้จักหาสิ่งดีในวันที่แย่
อืม
นะคะเอ่อเพราะว่าพี่พี่คิดว่า เอ่อในการทำแบบนั้นอ่ะมันเป็นการเขาเรียกว่าเยียวยาจิตใจเราได้ในระดับหนึ่งว่าดีกว่าปล่อยให้ตัวเองจมกับความรู้สึกแย่ๆไปทั้งวันเนาะเรา
อ่า
หาเรื่องดีๆในเอ่อเหตุการณ์แบบนั้นบ้างมันอย่างน้อยมันก็มันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังมีเรื่องดีๆ ให้เราได้เอ่อใจชื้นอยู่บ้าง
อย่างน้อย
ค่ะ
ในวันนั้นถ้าเกิดว่ามีเรื่องแย่ๆก็ พยายามนึกหาเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้น
ใช่
เล็กๆน้อยๆก็ยังดี
ใช่
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่
สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วคำถามที่อยากจะสัมภาษณ์พี่ข้าวนะคะ ต้อง ขอบคุณพี่ข้าวมากๆเลยนะคะ ที่ให้มาสัมภาษณ์พวกเรา และพวกเรา Chill life ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ฮัลโหล